เลิกลากันไปแล้วนะคะ เขาเป็นอย่างไรบ้าง อัปเดตชีวิตของเขาประจำวันนี้นะคะ ใครที่ชอบการอัปเดตเรื่องราวนี่อาจจะเป็นพลังงานของคุณก็ได้นะ เป็นการทำนายโดยรวมนะ อาจจะตรงหรือไม่ตรง ให้เลือกรับแต่สิ่งดีๆ แล้วก็ดูดวงกันตรงนี้เพื่อเป็นแนวทาง แล้วก็เป็นกำลังใจให้กันนะคะ โอเคค่ะ เรามาอัปเดตกันนะว่า เราเลิกลากันไปแล้ว ช่วงนี้ชีวิตของเขาเป็นอย่างไร โอเคค่ะ ประเด็นหลักๆเลย โฟกัสหลักๆ มีแต่เรื่องการงานแล้วก็เรื่องการเงิน ถ้าเป็นวัยเรียนมันก็จะเป็นในเรื่องของการเรียนนะคะ กิจกรรมต่างๆ จะเห็นได้ว่าไพ่5ไม้เท้าช่วงนี้เขาน่าจะมีปัญหาหลายสิ่งหลายอย่างที่ต้องจัดการค่อนข้างที่จะเครียดนะคะ แล้วโฟกัสของเขามันจะจดจ่ออยู่แต่เรื่องการแก้ปัญหานะคะ จดจ่ออยู่ในเรื่องของความสำเร็จในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะ การสร้างเนื้อสร้างตัวนะ ส่วนเรื่องอื่นๆนะถ้าถามว่าเขามีความรู้สึกอยากจะไปโฟกัสเรื่องอื่นบ้างไหม อย่างเช่นเรื่องความรัก ความรักยังไม่เด่นนะคะ ยังไม่ได้สนใจเรื่องความรักสักเท่าไหร่ ถ้ามีเข้ามาคุยก็คุยบ้างนิดๆหน่อยๆนะคะ เพราะว่ารู้สึกว่าช่วงนี้ชีวิตของเขามันมีเรื่องสำคัญจริงๆที่ต้องสนใจ ถ้าจะมีความรักเข้ามาในช่วงนี้ใช้คำว่าเขาอาจจะดูแลใครได้ไม่เต็มที่หรือแบ่งความสนใจให้ไม่เต็มที่ ท้ายที่สุดแล้วมันก็จะเหมือนรักแท้ดูแลไม่ได้ ก็จะต้องมีปัญหาการทะเลาะกันเลิกลากันไปนะคะ โดยอัตโนมัติ เพราะว่าหลักๆแล้วเขาไม่ได้สนใจที่จะสนใจหรือโฟกัสเรื่องความรักเลยนะในช่วงนี้ คือไพ่มันจะเด่นไปที่ในเรื่องของการทำงาน การหาเงิน การสร้างเนื้อสร้างตัว ความสำเร็จ ความเติบโตก้าวหน้านะคะ วัยเรียนก็จะโฟกัสเรื่องเรียนเพื่อไปต่อยอดอนาคตของเขา แล้วชีวิตของเขามันดูวุ่นวายดูยุ่งๆนะคะ แล้วก็พร้อมที่จะขัดแย้ง เพราะฉะนั้นถ้าเข้ามา ใครเข้ามาตอนนี้ก็คุยเล็กๆน้อยๆไป แต่ถ้ามาคาดหวังความดูแลเอาใจใส่จากเขาคิดว่าเขาคงจะยอมไม่ได้ เพราะตอนนี้คือมันเป็นเวลาที่เขาต้องให้ความสำคัญกับสิ่งที่เขาโฟกัสอยู่เท่านั้น ทีนี้ในเรื่องของความรู้สึกต่อคุณนะคะ ถามว่าเขายังนึกถึงเราบ้างไหม ก็ยังมีอยู่ ยังมีนึกถึงบ้าง แต่ไม่ได้นึกถึงมากเท่าไหร่นะคะ เรื่องบางเรื่องมันก็ยังเป็นความทรงจำดีๆ สิ่งดีๆที่เราเคยทำให้นะ จะให้เขาลบออกไปเลยมันก็คงเป็นไปไม่ได้ สิ่งดีๆก็เก็บไว้นะคะ แล้วก็อะไรที่เป็นปัญหาความขัดแย้ง เขาก็ยังนึกถึงอยู่ เพราะฉะนั้นกลายว่าจุดที่เขายืนอยู่เขามีความนึกถึงเราบ้างเล็กๆน้อยๆ นึกถึงทั้งเรื่องดีๆที่เราเคยทำให้นะคะ แต่ความขัดแย้งหรือปัญหาที่เรากับเขาเคยมีเขาก็ยังนึกถึงเช่นเดียวกัน ดังนั้น energy ของเขาอะถึงแม้จะยังไม่ลืมเรา แต่ว่ามันก็ยังไม่มีพลังงานของการที่อยากจะ take action หรืออยากจะติดต่อ เพราะเขารู้อยู่แล้วว่าถ้าติดต่อกลับมาแล้ว มันต้องเจอพลังงานของความขัดแย้งต่างๆนะที่เคยเกิดขึ้นนะคะ เขาคิดจะทำยังไงต่อเกี่ยวกับเรื่องราวระหว่างเราจะปล่อยให้มันจบไปอย่างนี้ หรือว่ามีแนวโน้มจะได้กลับมาพูดคุยกัน โอเค เดี๋ยวเราอัปเดตตรงนี้ต่อนะคะ สิ่งที่เขาคิดนะคะ ช่วงนี้เวลาที่นึกถึงเราเขาก็มีการเข้ามาสอดส่องเข้ามาติดตามนะคะ บางทีเขาก็อยากจะทักนะ อยากเข้ามาคุย อะไรที่เคยเป็นประเด็นปัญหาอะไรที่เคยเป็นข้อขัดแย้งอ่ะ ก็อยากจะเข้ามาเคลียร์ อยากจะเข้ามาชี้แจงนะ แต่ว่าเขาไม่กล้าทัก พลังงานของคุณในตอนนี้ดูดุดันมากๆเลย เต็มไปด้วยพลังงานของความตึงเครียดแล้วก็จริงจังนะคะ เห็นไหมคะ คือมาส่องอ่ะอยากทักแต่ไม่กล้าทักกลัวเจอดาบนะ บางทีอาจจะเจอคำพูดแรงๆ คำพูดที่ไม่ดีนะคะ ซึ่งเหตุผลที่ทำให้เขาไม่กล้าทักคุณอ่ะ เขารู้ดีว่าถ้าเขาอ่ะติดต่อกลับมา เขาก็ยังไม่ให้ความจริงจัง ยังไม่ได้ให้ความชัดเจนอะไรกับคุณอ่ะ ไพ่ The Fool ขึ้นมานะ อาจจะแค่เหมือนเข้ามาคุยนะคะ เข้ามาคุยแบบอาจจะเป็นเพื่อนก็ได้ หรืออาจจะเป็นคนคุย หรือแบบมาตามอารมณ์อ่ะ มาหายหาย อยากคุยก็คุย อยากหายก็หาย แบบเป็นฟีลแบบไม่ได้รับความชัดเจนจากเขาอ่ะ ทีเนี้ยตัวคุณอ่ะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะจริงจัง ถ้าจะกลับมาคุยอ่ะ ฉันไม่คุยเล่นๆนะ ถ้าคุยเล่นอ่ะ พลังงานแบบนี้คือถือดาบมาไว้ป้องกันตัวเลย ก็คือเขาน่าจะต้องเจอกับอะไรบางอย่าง อย่างเช่นคุณอาจจะเหมือนใช้คำพูดที่แบบเหมือนปิดกั้นพอสมควรว่าถ้าคุยต้องคุยจริงจัง ถ้าไม่จริงจังฉันไม่เอา แต่ตัวเขาอะเจ็ดดาบกับ The Fool อะ เขายังต้องการความสัมพันธ์ที่เรื่อยๆ ชิลๆ ไม่รีบร้อนนะคะ แบบรักง่ายหน่ายเร็วขี้เบื่อสนุกสนาน อยากคุยก็คุย อยากหายก็หาย ยังให้ความจริงจังกับคุณไม่ได้ มันเลยกลายเป็นว่าความคิดทั้งคู่อะ ถ้าย้อนกลับไปตอนแรกอะ ที่มันเป็นไพ่5ไม้เท้าอะ ที่เป็นคนชักกระเยาะกันอะ มันก็ชัดเจนอยู่แล้วว่าเหมือนเรากับเขาอะ ต่างคนต่างก็มีความคิดเป็นของตัวเอง มีเหตุผลเป็นของตัวเองนะ เพราะฉะนั้นมันเลยกลายว่าเรากับเขาอะมองต่างมุม คิดกันคนละมุม คนนึงอยากคุยเรื่อยๆชิลๆนะคะ คนนึงแบบอยากไปแบบชิลๆไม่รีบร้อนนะคะ แล้วก็ยังไม่อยากได้ให้ความชัดเจน แต่อีกคนนึงอะต้องการความชัดเจน ต้องการความจริงจัง ทีเนี้ย มันก็เลยเกิดเป็นปัญหาที่ว่า ทัศนคติความคิดเห็นมันไม่ตรงกันนะ มีข้อขัดแย้งนะคะ หรือบางทีอ่ะ5ไม้เท้านะคะกับ7ดาบอ่ะ ในความสัมพันธ์เนี้ยมันอาจจะมีใครคนใดคนหนึ่งที่แบบชิลเกิน แล้วก็อาจจะคุยมากกว่า1คนก็ได้มีความสัมพันธ์ปกปิดซ่อนเร้น มีความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ มีคนอื่นอยู่ในความสัมพันธ์ด้วย ก็เป็นไปได้นะคะ บทสรุปนะคะ ขอดูซิว่าแล้วความสัมพันธ์เรากับเขาในปีนี้ มันจะเป็นยังไง มันจบกันไปเลยไหม ขอให้ไพ่ช่วย บอกทีนะคะ สองถ้วยใจคุณก็ยังอยากที่จะให้เขากลับมา ถึงแม้ว่าคุณจะต้องเจ็บอีกสักกี่ครั้งนะ โอเค สิ่งที่เห็นในตอนนี้นะคะ ดูเหมือนกับว่าคุณกับเขาอ่ะ น่าจะยังมีในเรื่องของบุญกรรมสัมพันธ์กัน นะ ยังมีโอกาสที่จะได้กลับเข้ามาในชีวิตกันอีก แต่ว่ากลับมาแล้วเป็นยังไงก็อาจจะกลับมาแล้วเจอกับปัญหาเดิมๆนะ เจ็บซ้ำๆอ่ะ ยังเจ็บได้อยู่ ยังไหวอยู่ คือจริงๆไพ่10ดาบอ่ะ ถึงแม้ว่าฉันจะโดนดาบอ่ะ เอาตรงนะคะ โดนแค่ดาบแรกอ่ะ มันก็ควรจะหยุดได้แล้ว แต่เนี่ยโดนไปตั้ง10ดาบ นั่นก็แปลว่าก็ค่อนข้างที่จะแบบสู้เหมือนกันนะคะ ในช่วงที่ห่างกันไปนะ ก็ต่างคนต่าง แยกย้ายกันไป ไปพักฟื้นนะ เมื่อวันหนึ่งพร้อมแล้วนะคะ รักษาจิตใจเนี่ย มันจะเป็นไพ่ของการรักษา เพราะไพ่ใบนี้จะหมายถึง หมอก็ได้นะคะ ก็คือมีการรักษาตัวเองแล้ว ก็แข็งแรง ก็มีการกลับเข้ามาอีกนะคะ กลับมาคุยกันแล้ว มาดีกันอยู่สักระยะหนึ่ง ก็วนลูปกลับไปเป็นปัญหาเดิมๆนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณคาดหวังแค่ว่าปีนี้จะมีการติดต่อกลับมาไหม ปีนี้ยังมีการติดต่อกลับมา แต่ติดต่อกลับมาแล้วความสัมพันธ์ก็ไม่ได้มีอะไรคืบหน้า ก็น่าจะจบไปแบบลักษณะเดิมๆ แล้วถ้าเราอยากให้การกลับมาพูดคุยกันครั้งนี้นะคะ อยากให้ความสัมพันธ์น่ะ มันดีกว่าทุกๆครั้งอ่ะ ต้องทำอย่างไรนะคะ ใจเย็น อย่ารีบร้อน ฟีลเพื่อนสบายๆนะคะ อย่าเพิ่งไปกดดัน อย่าเพิ่งไปจริงจัง คือไพ่อัศวินเหรียญอะเหมือนค่อยๆคุยกันไป ค่อยๆดูกันไป ใช้เหตุและผล อย่าใช้อารมณ์นะคะ แล้วก็มันเป็นไพ่ของความนิ่งอะไม่รีบร้อนอะจะต้องไม่รีบกดดันเอาสถานะ แล้วไพ่ใบนี้มันเป็นไพ่ของการเรียนรู้การศึกษา แต่มันจะเป็นการศึกษากันอย่างช้าๆ เมื่อไหร่ก็ตามถ้ามันจะใช่อ่ะ เราแทบจะไม่ต้องบังคับเขาเลย ถ้าจะใช่ เดี๋ยวเขาชัดเจนเอง แต่ถ้าเราจะบังคับให้เขาใช่อ่ะ เขาก็ไม่ยอม เห็นไหมคะ เขามีความขึงขังนะคะ ดังนั้นสิ่งที่จะทำให้เรากับเขาไปต่อกันได้ก็คือเราให้เป็นเซฟโซน เป็นที่ที่สบายใจ เป็นที่ปรึกษา เป็นคนที่เขารู้สึกว่าอยู่ด้วยแล้วอ่ะ เราอะเป็นคนที่เรามีคุณค่าในตัวเอง เราไม่ได้พยายามที่จะยัดเยียดตัวเราให้เขานะคะ ดังนั้นคนคนนี้บังคับไม่ได้ เขาอยากจะเลื่อนขั้นเราชัดเจนเขาทำเองนะคะ โดยรวมก็จะประมาณนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ